แบดมินตันเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทย แต่ในช่วงนี้มีข่าวที่ทำให้คนรู้จักกันมากขึ้น คือผลการแข่งขันระดับโลกที่เกิดขึ้นในเดนมาร์กโอเพ่น 2025 ซึ่งมีการพลิกพ่ายที่น่าสนใจมาก ก่อนอื่นมาดูกันว่าเป็นยังไงกันเถอะวิว กุลวุฒิหรืออาจจะรู้จักกันว่าเป็นอเซลเซ่นเป็นนักแบดมินตันที่มีชื่อเสียงมากในเกมเดียวกันผู้ที่มีความสามารถและประสบการณ์ในการแข่งขันระดับโลกจนเกิดความตกใจเมื่อมีผลการแข่งขันที่วิวตกรอบ 8 คนในเดนมาร์กโอเพ่น 2025 ซึ่งเป็นการแข่งขันระดับสูงที่สุดในกีฬาแบดมินตัน แต่ที่น่าสนใจคือวิวไม่ได้เป็นเหตุผลที่ตกรอบเพียงแค่นั้นแต่มีการพลิกพ่ายที่น่าสนใจอีกด้วยคือการแข่งขันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการแข่งขันทำให้มีการตกรอบที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและทำให้เกิดความตกใจให้กับผู้ชมและผู้ติดตาม มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้วิวตกรอบ 8 คนในเดนมาร์กโอเพ่น 2025 กันเถอะ และนี่เป็นส่วนที่มากคนลืมไปว่าการแข่งขันนี้มีการเปลี่ยนแปลงในกฎเกณฑ์ที่ทำให้มีการตกรอบที่ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้มีความตกใจและความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นให้กับผู้ชมมีการเปลี่ยนแปลงในการตัดสินใจของผู้ประสานเกม และการใช้เทคนิคในการแข่งขันทำให้ผู้เล่นเหล่านี้ต้องปรับตัวตามสไตล์การแข่งขันใหม่และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้วิวตกรอบได้เกิดขึ้น มีความคิดเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีมีความคิดเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้กีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่น่าสนใจยิ่งขึ้นหรือจะทำให้เกมเป็นเหมือนกับการเล่นเกมใหม่ทั้งสิ้น มีความคิดเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้การแข่งขันเป็นเรื่องที่ยากขึ้นและทำให้ผู้เล่นเหล่านี้ ต้องปรับตัวตามกฎเกณฑ์ใหม่ แต่บางคนก็มีความคิดเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้การแข่งขันเป็นเรื่องที่น่าสนใจยิ่งขึ้นและทำให้เกมมีความหลากหลายมากขึ้น คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้มีความคิดเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนกันเถอะ